สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูกล้วยด่างนะคะ อันนี้เป็นกล้วยหอมเนาะ กล้วยหอมด่างลายพรางทหารนะจ๊ะ นี่ค่ะ อันนี้อยู่ที่สวนเราเองนะคะ เห็นเขากำลังฮิตเนาะ ก็เลยเอามา เพาะ มีหลายต้นมากเลยนะคะ มีหลายต้นนะจ๊ะ กล้วยด่างสวยๆ นี่ก็เป็นอะโวคาโดนะคะ ที่เราเพาะไว้เนาะ เนี่ยค่ะ โอ้ ไม้นี่ทำไมหักเนี่ยค่ะ ยอดจะออกแล้วนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่นะคะ ยอด ยอดกำลังจะออกเนาะ อันนี้เป็นเดือนแล้วนะคะ ที่เพาะไว้ในน้ำเนาะ มีสองต้นนะจ๊ะ อะโวคาโด ที่ซื้อมากินวันนั้นนะคะ แล้วก็เอามาเพาะไว้ในน้ำเนาะ เขาก็ติดนะคะ เนี่ย เดี๋ยวก็ถ้าเขาออกใบแล้วก็จะเอาไปปลูกเนาะ อันนี้ก็เป็นมะละกอแขกดำนะคะ นี่ค่ะ เพาะเมล็ดไว้เนาะ ถ้าเขาโตกว่านี้ก็จะเอาไปลงดินนะคะ จะเอาไปปลูก ไว้กินเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นกล้วยด่างเนาะ เนี่ย อันนี้เรามาถ่ายให้ดูที่สวนนะคะ เนี่ยค่ะ อีกหนึ่งต้น เดี๋ยวไปดูกันอีกค่ะ นี่นะคะ อันนี้ออกจากดินมาก็เป็นเลยนะคะ เนี่ย เขาก็เป็นด่างเลยเนาะ เนี่ย อันนี้ไม่ได้หมูนะคะ เขาเป็นด่างเองเนาะ อันนี้ต้นแม่เขานะคะ นี่ต้นแม่เขาเป็นกล้วยหอมเนาะ เคยใหญ่ยาวมาก เนี่ยค่ะ ย้อนแสงนะคะ ก็เลยไม่ค่อยเห็นเนาะ เนี่ยค่ะ กล้วยหอมทอง อันนี้พี่เขานะคะนี่ พี่เขาก็ลายอยู่นะคะ นี่คือต้นเล็กๆ เดี๋ยวเราจะถอน เดี๋ยวเราจะถอนไปปลูกนะคะ เดี๋ยววันไหนเอาจอบมาก็จะเอาไปปลูกเนาะ นี่ นี่อีกหนึ่งต้น เดี๋ยวไปดูอีกค่ะ หมดแล้วค่ะ อีกกอหนึ่งมัน มันไม่มีแล้วเนาะ พามาชมนาข้าวสวยๆยามแลงจ้า นี่จ้านาข้าวของเรา แล้วก็ปิดน้ำแล้วนะคะ จะเอาปุ๋ยใส่เนาะ จะใส่ปุ๋ยหัวนะคะ ให้เขา มีรวง รวงเขาจะได้ เม็ดข้าวจะได้มีน้ำหนักนะคะ ข้าวนี่ก็ได้ สองเดือนกว่าแล้วนะคะ ก็กำลังจะตั้งท้องเนาะ เราก็จะใส่ปุ๋ยบำรุง ให้ข้าวออกรวงเยอะๆนะคะ ให้ข้าวรวงใหญ่ๆนะคะ นาข้าวเขียวขจี น้ำดีมากเลยนะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนา แบบฟินๆไปเลยจ้า ตอนนี้ก็ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะคะ ก็เริ่มจะค่ำแล้วเนาะ พระอาทิตย์ทอแสงเห็นไหมคะ สวยงามมากเลยอ่ะ เออ วันนี้ว่างนะคะ ก็เลยได้มาถ่ายให้ดูเนาะ ทุกวันก็ไปรับจ้าง ไปรับจ้างเก็บลำไยนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะไปอีกแล้ว จะรับจ้างเก็บลำไย วันนี้ไม่ได้ไปนะคะ วันนี้หยุดพักผ่อน อีปูนา มากินข้าวก่ะ ดู
กินได้เลย
<laughs>